อ๋อ
ดูกันครับชุดใหญ่ไฟกระพริบตามที่เพื่อนๆทักถามมา All New Isuzu D-Max ตัวปัจจุบันเลยครับโฉมนี้โฉมปัจจุบัน 2025 นะครับเป็นเกียร์ออโต้มาดูว่าชิ้นไหนกันบ้างนะครับนี่ครับประกอบด้วยชุดครอบเกียร์นะครับนี่ครอบเกียร์นี่จะมีข้างด้านซ้ายขวา 2 ครอบเกียร์ตัวใหญ่ 1 ครอบเกียร์เล็กเป็น 4 นะครับโอ้ชิ้นย่อยเยอะครับตรงนี้ 4 ชิ้นหัวเกียร์ด้วยนะครับแล้วก็มาดูนี่ว้าวว้าวว้าวชุดใหญ่ไฟกระพริบขอบวิทยุนี่ก็ทำนะครับคาดหน้ายาววิ่งไปถึงฝั่งนี้เลยนะครับแล้วก็แถมวางแก้วให้ด้วยแบบ full set ครบชุด นะครับแล้วก็มีวางแก้วขวาด้วยนะครับแล้วก็คิ้วแอร์ด้านบนประตูนี้ก็ว้าวอีกเหมือนกันนะครับนี่โอ้เส้นนี้นะครับ นี่แบบเฟี้ยวๆหล่อๆเลยงานคาร์บอนเงาฉ่ำๆคาร์บอนแท้นะครับแนบๆชิดๆมือเปิดนี่ก็ทำแถมไปให้ด้วย กรอบสวิตช์กระจกก็ทั้ง4ประตูเลยนะครับใครอยากได้แบบชุดเฟี้ยวๆแบบนี้สามารถถอดทำได้นะครับแต่ผมเน้นอีกทีว่าพวงมาลัยกับหัวเกียร์มีสลับนะ มาดูถึงพระเอกนะครับพวงมาลัยคาร์บอน2ช่วงตัดหลบเข่านะครับทรงสปอร์ตยอดนิยมทอมสไตล์มีปูดล็อกนิ้วซ้ายขวากัน grip ปูดบนคา center แดงให้ matching กับหัวเกียร์ด้วยเป็นยังไงล่ะเพื่อนๆครบชุด full set all new นะครับรุ่นนี้นะครับทักถามมาได้รุ่นอื่นคอมเมนต์ได้เลยถ้าคลิปนี้ถูกใจโปรดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ